วันนี้พวกเราเตรียมตัวจะไปโรงทานที่โรงเรียนบ้านบิงจ้า เด็กๆดีใจ วิ่งขึ้นรถพ่วงป้าอย่างรวดเร็ว เจ๊กำลังจะพาหลานๆไป ลูกๆไป ไปกินโรงทานกันจ้า ที่โรงเรียนบ้านบิง ไปถึงเจ๊ก็เจอ ร้อนๆเลยจ้า ผัดหมี่ ส้มตำเข้ากันเข้ากัน ไปถึงเจ๊ก็จัดเลยจ้า ผัดหมี่ก่อนเลย ขอบคุณมากๆเลยจ้ากำลังร้อนๆออกจากกระทะเลยจ้า คนเยอะอยู่นะวันนี้ มีคนไปทำบุญเยอะเลยผ้าป่าโรงเรียน มีคนเยอะแล้วก็มีของก็เยอะเหมือนกัน ของกินก็เยอะ แต่คนเดินก็เยอะ คนทำบุญก็เยอะ ก็นี่เลยจ้าบรรยากาศเจ๊เอาเก็บบรรยากาศในงานมาฝาก ก็มีลูกชิ้นมีน้ำอากาศร้อนๆแบบนี้มีน้ำขายดีจริงๆ อันนี้น้ำจรวดเจ๊ลองแล้วโอเค จรวดสมชื่อเจ๊ไม่เคยได้ยินเจ๊เลย สั่งซะ2-3แก้วเลย นี่เลยจ้าเขาเอาไปปั่น ก็ทำแบบไหนไม่รู้มีหลายน้ำให้เลือกด้วย เอาไปปั่นก็จะได้แบบนี้เลยน้ำมะนาวก็น่าอร่อยนะเพื่อนๆ รสชาติดี เจ๊สั่งสตรอเบอรี่ มีขนมดอกจอกด้วยจ้า ดูขั้นตอนการทำกว่าจะได้เนาะ น่าสงสารคนทำเนาะใจบุญมากเลยนี่ทำโรงทานเป็นขนมดอกจอก กว่าจะได้แต่ละแผ่น ต่อไปก็ลูกชิ้นปิ้งของเจ๊ติ้ว น้ำจิ้มอร่อยแซ่บมาก ช่วยกันปิ้ง ช่วยกันย่าง ช่วยกันเสียบไม้ เดี๋ยวเจ๊ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จะไม่ทันจ้า